สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังมาที่งานBangkok AutoSalonนะครับ ปี 2022 โอเค เริ่มเดินเข้างานกันแล้วนะครับ โอเค พอเข้ามาในงานเราเจอกับบูธรถญี่ปุ่นนะครับผม สามารถแลกของกันได้นะครับ Evo Supra สีขาวสวยมาก ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นรถของ มีเฮงการานะครับ นิสสันสกายไลน์ เอาละครับ ต่อมาก็จะเป็นนิสสัน GTR R35 ครับผม สีทองอลามส่งตรงจากญี่ปุ่นมาในเมืองไทยนะครับ โห สุดยอดจริงๆ โตเกียวออโต้ซาลอน เจอกันนะครับ แล้วก็เป็นซูบารุนะครับ อันนี้ก็คือแลมโบส่งตรงจากญี่ปุ่นอีกเช่นเคยสวยมากๆ บวกกับโตโยต้าซูปรา จากสำนักแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับผม ตัวใหม่ล่าสุด ตามมาด้วยนิสสัน GTR ครับ คันสีฟ้า ฝากระโปรงคาร์บอน แล้วก็อันนี้รถอะไรไม่รู้ครับ ใครรู้โปรดคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อมาจะเป็น Honda Civic FL นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ยังไม่ได้มาขายที่ไทยนะครับ นี่ก็เป็นรถจี๊ปจากญี่ปุ่นมาโชว์ที่ไทยเหมือนกันนะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็นโซนของมอไซค์กันบ้างนะครับ มอไซค์ BMW ตอนนี้งานคาร์วอล์กเริ่มแล้วนะครับ เซ็กซี่คาร์วอล์กสาวๆมากันเพียบเลย โอ้โห ล้างรถกันนัวจัดนะครับ สาวคนนี้โหเซ็กซี่มาก สไตล์ญี่ปุ่นคืออีไตนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย หรือให้น้องเขาก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ต่อมาก็จะเป็นโซนแข่งรถดิฟนะครับผม แต่เป็นรถบังคับนะครับ โอ้โห เล่นกันได้เท่มากๆ นี่จะเป็นเจ้าสำนักสปูนนะครับผม เซ็นพวงมาลัยกันอยู่นะครับ คนต่อแถวยาวมาก นิสสันซีเวีย BM E30 เบนซ์คูเป้สวยจริงๆครับผม ต่อมาก็จะเป็น Nissan Skyline R34 นะครับผม ตอนนี้หายากมากๆ เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับผม สวยแพงแรงมากครับ นี่เป็น Nissan GTR R35 ครับผม สวยแรงมากครับผม รุ่นนี้โหดๆจริงๆ ใหม่ล่าสุด V-Spec หล่อแรงมาก นี่ก็เป็น McLaren 762 ครับผม มาในงานนี้เหมือนกัน โอ้โหสวยจริงๆ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยโซนญี่ปุ่นโซนเดิมนะครับผมด้วย RX-7 ก็ Nissan GTR ฝากขอบคุณใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เพจผมนะครับ หนุ่มเซอร์การาดกดได้ที่ข้างล่างเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ